สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดแชร์ของคลิปวิดีโอ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมให้เพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะก็จะเข้าสู่เว็บไซต์กันได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหรือจะเปิดตรงช่องคอมเมนต์นะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆนะผมที่คอมเมนต์เลยนะก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนเลยนะ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะ กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงนี้นะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะ เลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มแชร์ของ TikTok ตรงนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอหรือว่าลิงก์โพสต์ของเพื่อนๆที่อยากจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะ เป็นวิดีโอนี้นะ กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์แล้วกันนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของผมไม่มีเลยนะผมอยู่ที่0แชร์เลยนะ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะก็รอสักพักหนึ่งนะ ในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกัน ในส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยนะผมมีบริการแนะนำต่างๆมากมายนะเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกดูกันได้เลยนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่ตรงนี้นะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับแล้วก็เป็นหัวข้อที่เราสั่งไปนะผมด้านขวาตรงนี้นะผมก็เป็นสถานะนะผมก็กำลังประมวลผลนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะมันจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะครับก็จะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะผมแล้วก็ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะครับก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมได้เลยนะผม แล้วก็กดจ่ายได้เลย ขึ้น QR code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือนะครับแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมหากเพื่อนอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลย ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะ ดีมากๆเลยนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ต่างๆ แล้วยังสามารถมี อันนี้ด้วยอีกนะผมรายได้เสริมนะครับ แล้วก็หากใครมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูตั๋วช่วยเหลือได้เลยนะผม ประกอบข้อมูลอะไรต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะติดต่อแอดมินผ่านไลน์ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปนะผมจะเป็น QR code เพื่อนๆสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดแชร์น่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมตอนนี้ยังไม่เพิ่มนะต้องลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขากำลังรันตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดแชร์เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมก็ไม่ถึง5นาทีเลยนะถือว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมก็จากเมื่อกี้0แชร์นะเพิ่มเป็น100แชร์เลยทีเดียว ในส่วนสุดท้ายผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ SPESMM ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผม หากเพื่อนสนใจใช้บริการนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ